ตอนที่ 169 ฟึม พี่เกอร์คะ ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอที่เจียงเฉิง หนูดีใจมากเลยค่ะ โอ้ ฮ่าฮ่าไม่ได้อยู่กับแฟนเหรอ อ่ะ หนูไม่ได้คุยกับใครมานานแล้ว หนูคิดถึงพี่ค่ะ พี่ก็เช่นกันจ้ะ ฟืบ ฟึม วิหยุดเนาะ เสี่ยเจียหลง เอ๊ะ แกไม่มีสิทธิ์แตะต้องคนตระกูลหลักสูงศักดิ์อย่างเย่เจียว อ่ะเอ๊ะอาเฮียคะ อย่าพูดอะไรไร้สาระสิ ลูกพี่ลูกน้องขอเรียกอาเฮียแล้วกัน โชคยังดีที่มึงเป็นญาติ ไม่ใช่แค่เป็นอาเฮียธรรมดา แต่ยังเป็นคู่หมั้นอีกด้วย ฟึม มีคู่หมั้นแล้วเหรอ ฮ่าไม่นะคะ อย่าเข้าใจผิดไป ก็แค่ผู้ใหญ่ไปคุยล้อเล่นกันเอง แบบนั้นไม่นับ วิเจียวเจียว ดูจะแคร์ไอ้หนุ่มนี่มาก มันต้องเป็นแฟนของเจียวเจียวแน่ๆ เสี่ยวเกอร์ ไอเด็กปีนเกลียว บังอาจมาแย่งผู้หญิงของฉัน มันต้องตาย เจียวเจียวจ๊ะ ชอบบ้านแบบไหน เลือกมาได้เลยอ่ะอาเฮีย หนูมีบ้านของตัวเองอยู่แล้ว ได้ไงกัน นี่จะเป็นบ้านใหม่ในอนาคตของพวกเราสองคนอ่ะบ้านใหม่ อาเฮีย อย่าคิดเองเออเองไปคนเดียวสิคะ หนูยังไม่ได้ตกลงจะแต่งเลย เธอออกจากเจียงเฉิงไปหลายปีแล้ว บางทีอาจจะไม่เข้าใจสถานะของตระกูลเซี่ยสินะ พวกเราคือกลุ่มธุรกิจเซี่ยผู้ครอบครองตลาดมูลค่า100,000 ล้าน ฉันเป็นผู้สืบทอดลำดับที่หนึ่ง ต่อให้เธอไม่ยอมตกลง แต่ลุงของฉันก็ไม่มีทางยอม วิยังไงก็ไม่อ่ะ ฮ่าผู้สืบทอดบริษัทใหญ่มูลค่าแสนล้านรวยดีนี่นา ใช่แล้ว คนละชั้นกับหมาข้างถนนอย่างแก ที่ตายเกิดใหม่10 ชาติ แกก็ยังมีเงินไม่พอซื้อลูกบิดประตูบ้านฉัน สกินปากพานอ่ะเอ๊ะ นี่คือหมู่บ้านวิลล่ามูลค่า100 ล้านหยวน ฟึม โอ้ฮ่าฮ่าเชด รวยรวยอวยมันหน่อยอวยมันหน่อย ทำไมล่ะ จะรู้ได้ไง ถ้ายังไม่ลองงัด ฟืบฉันให้แค่หลังเดียว ซื้อให้แค่หลังเดียวเหรอ เย่เจียว ถ้าเป็นฉันเหรอก็ ฟึม จะซื้อให้เธอหมดทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะฮะ เอ๊ะ ฟึม โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าเด็กสมัยนี้มันขี้โม้ไปถึงไหนวะขำกิ้งเลยกู ฮ่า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  ฟืบอ่ะฮะ เอ๊ะ นั่นมันบัตร Black Card ของธนาคารเจียเฉิงอ่ะบัตร Black Card limited ของธนาคารเจียงเฉิง อยู่ในมือมันได้ยังไง ฟึมอ่ะ เอ๊ะ นั่นมันบัตร Black Card ของธนาคารเจียงเฉิงอ่ะมีเพียงแค่10 ใบเท่านั้นอ่ะฮะ วีบัตร Black Card limited ของธนาคารเจียงเฉิงอยู่ในมือมันได้ยังไง ฟึม คุณเสี่ยวขออภัยค่ะ เมื่อกี้ฉันปากเสียไปหน่อยกราบขออภัย ไม่นึกว่าพลังแห่ง Black Card จะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ฟืบฟืบฟืบฟึม <laughs> มูลค่าหมู่บ้านทั้งหมดจำนวน 120 หลัง 9,200 ล้านหยวน หากส่วนลดแล้วเหลือ 9,000 ล้าน หุยไม่มีทาง บัตรบ้าอะไรจะมีเงินใส่อยู่ตั้ง 9,000 ล้าน ฟืบฟึม เสร็จสมบูรณ์ จ่ายแต้มเฉินหาว 9,000 ล้านอะฮะ เอ๊ะ ว้าวว้าว <laughs> กะเกอร์ของเขาหล่อจังเลย <laughs> เลือกตามที่ชอบเลยจ้าอะเอ๊ะ นี่สินะที่เขาเรียกกันว่า ดวงสมพงษ์ <laughs> ว้าวว้าว หุยเจอกันตอนหน้านะมึง